Yes sir.
ก็กูดูภาคสามกูว่าเดือดแล้วนะภาคสาม
ไป
โอ้ยภาคสี่มันกว่า
ฮะอันนี้คือเฮียอะไรเนี่ยอ๋อตีไกล
ยิง ยิงไกลขึ้นแล้วก็ไอ้นี่
ไอ้เฮียมึงรีบกดเกิน
ยิงไกลขึ้นฮิว
มันกว่าเยอะผมบอกเลย
ติดไฟด้วยเหรอวะ
ตีติดไฟด้วย
รอบนี้เอาเลยนะถ้าคิวโดน
ยี่สิบวิอ่ะเฮีย skill สองอ่ะ
ใช่ไหมมันไม่ใช่ skill Q ป่ะที่มันเด้งดึงอ่ะ
เปียตา วิ่งมา
อืม
เอา
skill สองยี่สิบวิไอ้เมฆ
เปียตาวิ่งมา
โอ้โหเล็งยากอยู่เนี่ย
ตาแล้วถอยได้ปะคาตาขึ้น คาตาอยู่นี่คาตาอยู่นี่
อะไรอะไรทัน สวยพี่ตาสวย ระวังนะ
เรียบร้อยพื้นลื่น
ไอ้เฮียเด้งดึงเด้งดึง
ถ้าตอน จะ
ไอ้เฮีย skill สองแม่งโคตรมีประโยชน์ไอ้สัตว์ และโล่
โกงเกินไปป่ะวะมันมันดูเอฟเฟกต์เยอะเกินอ่ะ
stack โล่โล่ stack โล่ stack ได้สองทีอ่ะ
อืมเออ
มันจะมันไม่ได้ stun ตรงที่มันทุ่มลงนะแต่มัน stun ตรงที่มันชนอ่ะ
มันตามตามระยะอะไรอะทำไมมันถึงไกลอะเมื่อกี้
ใช่ มันมันเป็นระยะ ระยะมันฟิกอะ
พลิกเหรอวะ
ข้ามดันดันดันข้ามกำแพงได้ด้วย ไป
หายนะ
ไปลองมาแล้วแต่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 ดันข้ามกำแพงยากต้องตัวติดกำแพงอะถึงจะข้าม
อย่าระยับไกลเกิน
ถ้าจะลงล่างนะเพื่อนคาตา
เกินเกินตัวกูยิงไกลเกินไอ้เหี้ยสามเมตรเลยวะเนี่ย
ด้วยแต่ไม่มี
โอ้
โคตรโหม
เนี่ยไฟอัพเห็นป่ะไม่เห็นไฟติดป่ะ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยกูตีติดไฟเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
มันโกงเกิน มึงกูด้วยใช่ไหมตีเป็นไฟ
คือถ้าใครตับตับที่ใครก็ได้ที่อยู่ในวงอ่ะตีติดไฟหมด
มันหิวอ่ะ พี่บอล
นะ
เอ้ยกูตีติดไฟคนเดียวนี่ไม่ใช่มึง
แล้วมันตัดเลือดป่ะมันตัดเลือดมาติดไฟอ่ะ
ไม่มีแค่กูคนเดียวที่ตีติดไฟไม่ใช่มึง
ใช่เหรอวะกูด้วยไม่ใช่เหรอ
หลอกมึงตีติดไฟด้วยเหรอเมื่อกี้
ใช่
โอ้โห
โอ้โหโคตรง่ายโคตรง่าย
เอ้าเฮ้ย skill หนึ่งกูแรงยังวะ
ฝั่งนู้นปัญญาอ่อนวะ
แรงแรง
กินเลยได้ไหมไม่ไหวแล้วว่ากูไม่ไหวแล้ว
อุ้ยอือหือ โอ้โหโคตรถึกเลยว่ะ
โอ้โห
อุ้ยถึกจัด
เทเลเทเลเทเลลงเทเล
นี่มันถึกเกิน
กูว่าไหวกูว่าไหว
ลงล่าง
อะไรอะ
ถึกมากเลย
ไม่มันกด skill สองไงแม่ง แม่งงอตัวแล้วแม่งถึก เย้
มันไม่สนใจเมฆเลยอะไอ้เวฟเลย
มีสมัยอะดิ
อุ้ย โอ้โหแฟดอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยเชียร์ตัวกวนตีตายเหี้ยอันตีแรงจัด
กูนึกว่ามันจะชามโดนมึงเอ้ยทอนโดนมึงกวนตีเลย
มันอีอย่างโง่ระยะประชิดด้วยเมื่อกี้ ลื่นพื้นลื่น
อืม
หรือว่าเพราะอันติมันวิ่งเร็วใช่ไหม
อันตีเหรอ บทปล่อยคลื่นเปลวเพลิงรักษาเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้เคียงล้างเอฟเฟกต์ถูกจำกัดอยู่การเคลื่อนที่ฟื้นฟูและมอบ
วิ่งเร็วไหมสรุปวิ่งเร็วป่าวะ
tenacity หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสามวิ
โอเค ไม่มีวิ่งเร็ว
ไอ้เหี้ยเมฆกันซีซีหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ้าวไม่ใช่ลบบัฟเหรอ
ไม่ลบ buff แล้วก็ได้กันซีซีอีกหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อถ้าเกิดว่าประมาณว่ากูเจออามูมูลบลบลบรอบแรกรอบสองสตันแป๊บเดียว
อืม โอเคนะตัวสนุกเลย เฮียสนุกว่ะตัวไม่ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย แค่กด skill ให้เพื่อน
อ้าวถอนแล้วถอนแล้ว
ตาย โอ้ ถอนถูกจังหวะจังวะไอ้เหี้ย
เออกันให้หน่อย
อ้าว
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว
อ้าว
เออ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ กูนึกว่าตายแล้วไอ้เหี้ย
เอ้า
มันจะดักป่ากูปะวะ
เนี่ย
ไม่น่าหรอก
อุ้ยชิบหายละ
มังกรแน่เลย โอ้สองตัวแล้วว่ะ ไม่ได้เก็บเลย จังหวะแม่งเก็บไม่ได้
เฮ้ยคาตามันทำอะไรวะมันดูมั่วๆวะ
เพิ่งกลับมาเล่นนะเปล่า
วิ่งไปวิ่งมาไอ้เว็บไม่อย่างโกงอ่ะตัวแม่งวิ่งอย่างไวอ่ะ
ดีเมฆเกินไปน้อง
มันมันเอามังกรอ่ะ มันเอามังกรแต่ผมผมเอาไม่ได้ว่ะ เพื่อนไม่มี
ไม่ไหวแล้วคือกูกูคันปากมากเลยกูพูดจริง
แม่งตัวอี้ผมโกงกูเฉย
<laughs> เหี้ย ว้าย
เลิก toxic มานานแล้วของจริง
หืม
เอ้า นี่ไง
อ่ะไม่โดน
อุ้ยเฮียโดนถอน
โดนด้วยไหม
โอ้ยคาตาเข้ามาหากู
โอ้นิดเดียวจะได้อยู่แล้ว
ตัด
เจ้าหัวจินเหรอ จินพระเจ้ากู
คาตาแม่งเข้ามาปั่นเมื่อกี้ อุ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย โถ่ปอนแม่ง
อ้าว
ไอ้ดามบอกมึงเอาลิฟต์แล้วมึงวิ่งไปไหนเนี่ย
จังวะไม่เห็นมีกันเวทแต่ถึกที่หาย
เนี่ย
อะไรอ่ะ
ตายไม่
skill สองมันไง
ตาย
แค่นั้นน่ะนะ
มันคิดมึงอยู่คนเดียวคิดมึงอยู่เดียวคิดมึงอยู่เดียวคิดมึงอยู่คนเดียว
อืม
จริงแล้วแม่งก็อยู่คนเดียวจริง
เออตีเลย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  เดินเดินหาก็ได้เดินไปให้มันปั่นอะเดินไปให้มันเดินไปให้มันโดดอะ
สักพักแม่งปั่นในเว็บตายทุกคนเข้าไปช่วยตายเหมือนกัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กูเนี่ย
นี่ไงปอนโดนแล้วเนี่ย ปอนโดนแล้วเนี่ย
ไหว เนี่ย
เฮียแล้วไง เออ
โอ้โห double flash
ไอ้เฮียตัวโคตรโกง
จินโดนจินโดนกูก่อนแล้วกัน
จริง
คาตาแม่งโดนบอลกูเด้งไอ้เฮียอันติไม่ได้
ตัวกูวิ่งอย่างไว
อุ้ย โดนบอลเด้งดึง
โอ้ยพื้นลื่นพื้นลื่น
เอ้ยเอ้ย
เหี้ยตีว่าว
โอ้โหว่ามันสวนไอ้เมฆ โอ้โหมึงไล่ไปถึงไหนวะเนี่ย
เนี่ย
อุ้ยดึง
ออก
<laughs> ไปเลยเหี้ย
เอ้ยผมเอ้ยยื้อยื้อยื้อไว้ก่อนนะผมจะไปเอามังกร
โอ้ย
เอ้าขอโทษว่ะปอน
เดียวไม่เป็นไร
มา
ไอ้เหี้ยกูโดน
เดี๋ยวตามกูมา
ไงเนี่ย
slow
ไอ้กูแจก shutdown อีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันรวยจัดอ่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกลัวมังกรทันปะวะ
ต้องออกต้องออกมานาวะไม่งั้นมันหมดเร็วจัด
จินจิน
โอ้โหหมดก่อน
ไหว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 สองสองสองห้า
โอ้โห
เอ้ยคาตาคาตา
ไม่ไหวละ
คาตาตาแทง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 
สวย เอตานามิ กลับกลับมา
เดี๋ยวไม่คิวไปเดี๋ยวไม่คิวไป
กลับมา
โอ้โหเด้งเลือด
โอ้โหแม่งไม่ตายอีก
โอ้ไม่ทัน
นี่แม่ง timing เลย
อ่ะ โอ้ย ไม่มีอะไร
แล้วมัด
ฮอนน่ะ
กูเล่นเลยอะ
แล้วมัดแม่งน่ารำคาญจัด
มัน จริง
ตาย
แต่อุ้ยถ้าเกิดจินเข้ามาเอา
อุ๊ยตุ่ม
ถ้าเกิดจินเข้ามาโดนอีกทีแล้วเมื่อกี้แม่งตายแปะสองตัวเอากัน
แรงพออันนั้นอีกทีนึง สองตัวตัวยืน
ไม่ถ้าออสู้ได้ถ้าออสู้ได้
เอาดิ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 
กูตายกูตายบ่อยอ่ะ
หนีไปก่อน
เฮ้ยเอา เอาเลยเนี่ยเอาเลย
แม่
มันมืดมาก
โอ้ยเยอะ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 
โอ้โห ผมมันทอนกูเจ็บกูตายเลยโอ้เกม
ทำไมเราถึงเข้าลำมัดวะ
จริง
ก็เห็นมันอยู่ตัวเดียว
ต้องเข้าต่อเลยนะ
เฮ้ยกูบ้าไอ้เหี้ยกูแหลก โอ
เรียบร้อ้ยโยนจัด
ยไอ้สัตว์แม่ง
เดี๋ยวละ
ร้อยแพ้ละ
ภาพแม่งไอ้เหี้ยภาพแม่งกระโดดใส่นามิสักพักตัวกูวับไปหาจิน
กู
งงว่ะ
กูไม่เอาละแรมมัดอะปล่อยป้อนเนี่ยเฮียป้อน เวทแรงจัด
เฮ้ย
ไปดูอีกแล้ว
มันวิ่งตรงจังอ่ะ อะ
support ดีจัดอะ
จริง
เลี้ยงเมฆกับไอ้ปอนนี่เหี้ยเมื่อกี้เกือบแล้วมึง
แต่ไปนี้กูไม่เข้าเลย
ไม่ขอยืมเน็ตหน่อยดิเพื่อนเลือดกูมันน้อยอ่ะ
ถ้าโดนแล้วกูเข้า
แต่ไม่โดนก็เข้านี่
ตามตามบทกูไหมเราปล่อยกลางกลางไปบวกนะ
โห
นี่ไงมาแล้วไม่
กูตอดนะกูตอด
สโลว์ไว้อยู่
รอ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 ตามดิรอตามมารอตามมารอตามมา
โอ้โหนี่ บ้านผมบ้านผมไม่เรียกตอด
มึงเข้าไปเลยบอกกูด้วยนะ
ไม่เอาอะไรมันเลย
เฮ้ยโดน
ไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดิไปดิไปดิโดนไปดิ
มันแค่อะไร
โอ้โหเฮียเชอะ
ไม่ตายเอาให้ตายเอาไอ้เทนลงสวย
เฉินหลง
โดน ไอ้เทนไหวเนี่ย เอาเลือดเอาเลือดเอาเลือด
อุ้ยโอ้โห
ฮิวฮิวฮิวอีก
กูมี skill สองด้วยเมื่อกี้ ถ้ากด skill สองไม่ทันนี่กูไปแน่
เฮ้ยต้องเอามึงแน่เอ้ยเธอตายแล้วเนี่ย
กูแฟดทำไมวะเมื่อกี้
เฮ้ย
ไอ้ฉัดนามีเพื่อน
ตกใจที่นึกว่า
จินกลับไปแล้ว
ถ้าตามมาเบส
จินกลับไปแล้วจินเออนั่นแหละ
เฮ้ย
ทำไมกูยิ่งยิงกูยิ่งตายวะกูงงว่ะเกม
จินกับคาตา
ออกดูดเลือดละ
แดง
กูออกมาแล้วนะแต่มันดูไม่ไหว
โอ้โห
อุ้ย
ลานห้าไม่ได้มาง่ายๆนะปั๊ม
เฮ้ยเฮียแม่งเลี้ยวเฉยเลย เฮ้ย
ปานเปียบ
โดน
เอากู
อ้าว
นี่ไหนอ้าว
ไม่ทัน เดี๋ยวหนูเก็บไปสอง
นี่ดักแบบพิดิก
ปอนมามากลับมาเอาปอน
อ้าว มันมันเดินแบบ เฮ้ย
ใช่มังกร
กลับมาเอาปอนดีกว่า
ชนะยากว่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันติแม่งอยู่แค่ในเนี้ยอยู่แค่ในเขตอะ
หลบมากันนี่ก็ปาบอลใส่มากหน้าแม่ง
กูพุ่งลงได้เว็บเอาสักตัวไหมมึงมี skill พุ่งลงปะ
ไม่มี
ยังไงจะเอาต้องออผมเปิดคนเดียวไม่ได้ผมเปาะ
ไอ้เมฆถอยเถอะ
เมฆ
เฮ้ยเว็บ ไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกูเอาดิเอาดิเอาดิ
จินอยู่แค่เนี้ย เอาดิ
อ่ะ
โอ้ย
เอ้ย
ไปคิดอะไรอยู่วะ
เนี่ยคาตาไม่มีแล้วเนี่ย
คิดอะไรอยู่กระโดดหนีกู
ชนะเลยก็ได้มั้ง สวยตา
โอ้
เอ้า
เอาเฮ้ย
โหกูกด skill
โอ้โห
งงว่ะจริง
อย่างมัน
ไอ้เหี้ยเมฆโดนสะท้อนตาย
วิ่งยิงวิ่งตาย
ไอ้เหี้ยเมฆโดนสะท้อนตาย
ไม่กด
โซอี้ถามว่าทำไมราคาเหมือนร้อยห้าสิบ
เราจะฟัง
เหมือนกัน
เย
บอกบอกนี้ปั๊มร้านไหนปั๊มร้านไหนบอกมา
้
เพื่อนผม ถามว่า
ปั๊มร้านไหน
ปั๊มที่ไหน
ไม่ทันละ
อุ้ย
She jock me, cause she not me. And we got treats whenever we go round. Gotta know I ate it, she's so sweet now and later.